Trick วันนี้ไม่เคยสอนที่ไหน ปกติจะสอนแต่ในคอร์ส และในคอร์สบางคอร์สก็ไม่มีอันนี้ด้วยบอกเลย <laughs> เพราะมันจะค่อนข้าง advance แหละคือถ้าใครที่เคยเรียนยิงร้อยให้ได้ล้านมาอาจจะพอเคยเห็นบ้าง แต่คอร์สอื่นที่อาจจะมีเรื่อง ad แต่ไม่ได้เป็น ad ลงลึกจะไม่มีอันนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้แจกเงินนะนิดหน่อยบอกเลยช่วงนี้นิดหน่อยมานั่งทบทวนว่าตัวเองต้องเรียนอะไรเพิ่มนู่นนี่นั่น แล้วก็ย้อนกลับไปเวลาที่ตัวเองเคยเรียนแล้ว เรียนอะไรที่มัน up ทวีคูณ นอกจาก mindset แล้ว mindset กันอันดับหนึ่งก่อนใช่ไหมแต่นอกจาก mindset แล้วเนี่ยทักษะไหนวะที่มันทำให้รายได้เราเพิ่มขึ้นหลายเท่า นิดหน่อยบอกเลยว่า Facebook Ad แล้ววันนี้นิดหน่อยจะมาบอกคุณ ทักษะนี้เป็นทักษะที่จำเป็นมากในเรื่องของโลกออนไลน์ ถ้าวันนี้ไม่ว่าคุณจะอยู่หน้าร้านออฟไลน์ แล้วอยากจะย้ายเข้ามาออนไลน์ หรือคุณกำลังเริ่มเข้าสู่โลกออนไลน์ หรือแม้แต่คุณอยากจะทำธุรกิจในอนาคต ถ้าคุณไม่รู้จัก Facebook Ad สถานการณ์คุณแย่แล้วนะ เพราะฉะนั้นแชร์คลิปนี้ไปให้ทุกคนแล้วมีหลายคนมากที่ดูคลิปเก่าๆของนิดหน่อยที่สอนเรื่องยิง ad ที่เป็นแบบผิวๆนะแล้วเขาเอาไปทำเงินกันได้เยอะมาก เพราะฉะนั้นวันนี้ลึกกว่าเดิม นี่หน่อยบอกเลยว่าเนี่ยวันนี้นะนั่งไล่ดูบางอันแบบว่าบางคนบอกโอ้ทำไมคอร์สคุณนิดหน่อยราคาสูงจังนิดหน่อยบอกเลยว่าในนั้นเราไม่ได้สอนแค่คุณกดปุ่มนะเราสอนคุณทำธุรกิจที่ถูกต้องและต้นทุนถูกที่สุดก่อนที่คุณจะยิง ad คุณต้องประหยัดทุกอย่างแบบ lean ที่สุดก่อนที่คุณจะจ่ายเงินออกไปนิดหน่อยไปนั่งไล่ดูเลยแบบว่าหนังสือบางเล่มบางอันก็โอ้โห มันไม่มีอะไรเลยอะ <laughs> เข้าใจว่ามันไม่มีแก่นของธุรกิจเลยถ้าคุณยิงอาจจะเสียเงินฟรีได้คุณไม่ต้องกลัวว่าจะคุ้มไม่คุ้มนิดหน่อยเอาสิ่งนี้มาบอกคุณในแบบที่นิดหน่อยใช้จริงมาแล้วนิดหน่อยเคยแบบยิง ad พลาดมาแล้วก็จะมาบอกคุณว่าสิ่งนั้นไม่โอเคแทบจะเอาในคอร์สมาบอกคุณเลยแล้วถ้าคุณจะเอาวันนี้ไปใช้ยังไงก็ได้ผลแล้วข้อแรกเราจะลุยกันที่เรื่องเช็ค Insight Page บางคนทำเพจมานานมากมีฐานลูกค้าอยู่แล้วหรือแม้แต่บางทีคุณมีไลค์เพจแค่ประมาณหลักร้อยคุณก็เช็คฐานแฟนของคุณได้นะวิธีการเช็ค Facebook ให้คุณเข้าไปที่เว็บไซต์ Facebook ของคุณเข้าไปที่ Facebook ของคุณจากนั้น ข้อแรกเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์อันนี้แนะนำว่าเราจะจริงจังละต้องใช้คอมพอใช้คอมเข้ามาที่เว็บไซต์ปุ๊บมันจะมีคำตรงนี้ก็คือ ข้อมูลเชิงลึกถ้าหาคำว่าข้อมูลเชิงลึกด้านบนไม่เจอให้กดเพิ่มเติมแล้วก็หาคำว่าข้อมูลเชิงลึกคือข้อมูลตรงนี้บางคนบอกอ๋อก็รู้แล้วนะแต่ถ้าคุณรู้แล้วคุณไม่เอาไปต่อยอด มันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรพอเสร็จปุ๊บ ให้เลือกมาที่ผู้คน มันจริงๆมันจะดูได้ละเอียดบ้างเลยคุณจะไปลองกดเล่นดูก็ได้ไม่ว่าจะเป็นผู้คนกลุ่ม story วิดีโอคือมันดูได้เยอะมากแต่อันนี้เรามาคุยกันเรื่องผู้คนก่อนอย่างแรกที่สำคัญของการทำธุรกิจก็คือคุณต้องรู้จักลูกค้าของคุณถ้าคุณไม่รู้จักลูกค้าของคุณมันจะไปต่อยากมากจากนั้นผู้คนคราวนี้มาดูนี่หน่อยให้ดู insight เลยเนี่ยคุณรู้เปล่าว่าจริงๆแล้วข้อมูลพวกนี้เป็นความลับทางธุรกิจนะ บางคนสมมุติว่าเรามีคู่แข่ง อันนี้คิดแบบมหาลัยก่อน เวลาจะเช็คคู่แข่ง เราจะไปดูดีว่าเฮ้ยกลุ่มลูกค้าเขาเท่าไหร่ กลุ่มลูกค้าเขาเป็นใคร อายุเท่าไหร่ แล้วเราควรที่จะใช้กลุ่มนั้นไหมนี่คือข้อมูลลับทางธุรกิจ ซึ่งวันนี้เอามาเผยให้คุณดูเลย ของนิดหน่อยนะ ฐานแฟนของแต่ละคนไม่เหมือนกันนิดหน่อยบอกเลย นั่นเป็นเหตุผลที่คุณควรจะรู้จักคนของคุณก่อน ถ้ากลุ่มลูกค้าเราไม่เหมือนกัน คุณไปเอาแนวนั้นมา มันก็ไม่ work คุณต้องรู้จักลูกค้าคุณดีที่สุด คุณต้องรู้จักฐานแฟนคุณนั่นคือดีที่สุด อย่างนิดหน่อยดูใช่ไหมเป็นผู้หญิง 65% ส่วนใหญ่ฐานแฟนของนิดหน่อยเป็นผู้หญิง อายุที่มากที่สุด กลุ่มที่มากที่สุดคือ 25-34 กลุ่มที่ใหญ่รองลงมาคือกลุ่ม A เนี่ยสูงสุดคือ 25-34 กลุ่ม B 35-44 เท่ากับว่าโดยเฉลี่ยแล้วแฟนเพจที่เป็นกลุ่มใหญ่ของนิดหน่อยจะอยู่ที่ 25-44 นั่นหมายความว่าเวลานิดหน่อยจะทำคอนเทนต์นิดหน่อยควรจะทำคอนเทนต์ที่พูดถึงเด็ก 18ไหมไม่ควร เพราะฐานแฟนของเราอายุ 18 แค่ 11% เองอะเข้าใจสิ่งนี้ยัง แล้วก็ควรจะพูดอะไรที่อย่างสมมตินะ ง่ายที่สุดยกตัวอย่าง สมมตินิดหน่อยจะทำคลิป วิธีทำให้มีชีวิตในฝันก่อน 40 อันนี้คุณว่าคนดูมากกว่าที่นิดหน่อยจะพูดว่าวิธีที่จะมีชีวิตในฝันก่อน 25 ไหม เพราะว่าแฟนเพจกลุ่มส่วนใหญ่ของนั่นหน่อยคือ 25-40 ถ้าเขาเห็นว่าคลิปนั้นมันเกี่ยวข้องกับเขา เขาถึงจะดู เก็ตยัง เข้าใจอารมณ์นี้ไหมเพราะฉะนั้นคุณต้องรู้จักคนของคุณก่อน ไม่ว่าคุณจะมีไลค์เพจแค่ 100 200 คุณก็ควรที่จะรู้จักและเอากลุ่มนั้นมาแก้ปัญหาให้เขาก่อน เหมือนนิดหน่อยทำคลิปอะวิธีมีชีวิตในฝันก่อนอายุ 40 อย่างน้อยๆคอนเทนต์ของนิดหน่อยอันนี้ก็แก้ปัญหาให้กับแฟนเพจของนิดหน่อยส่วนใหญ่แล้ว เพราะฉะนั้นนั่นเป็นสิ่งที่คุณต้องทำก็คือรู้จักลูกค้าของคุณก่อน ต่อมา ยกตัวอย่างประเทศอีกประเทศเอาง่ายๆก่อนประเทศของคุณบางคนก็บอกว่าเนี่ยอย่างนิดหน่อยนะแฟนเพจเนี่ย200,000 คนอยู่ที่ประเทศไทย 10,000 คนอยู่ที่ประเทศลาวนิดหน่อยจะไปจัดสัมมนาที่ลาวได้ไหมก็ได้มีฐานแฟนอยู่ 10,000 คน อยู่เมียนมา 2,000 ก็ได้นะไปที่เมียนมาก็ได้ก็มีฐานแฟนอยู่ประมาณ 2,000 คุณลองคาดการณ์ง่ายๆนะสมมุติระหว่างญี่ปุ่นมี640 คนกับลาว 10,000 คน คุณว่าท่านนิดหน่อยอยากจะจัดงาน อยากจะจัดสอน อยากจะจัดเรื่อง Facebook Ad อย่างเงี้ยนิดหน่อยควรจะจัดที่ลาว หรือควรจะจัดที่ญี่ปุ่น แน่นอนต้องที่ลาวเพราะมีฐานแฟนมากกว่า เข้าใจ key ของการที่เราจะสามารถเช็คลูกค้าได้หรือยัง เพราะอะไร ถ้าในกรณีที่เป็นโลกเก่า คุณไม่สามารถดูได้นะว่าเฮ้ยตอนที่เราดูบิลบอร์ดเนี่ยสมมตินิดหน่อยเป็นนิตยสาร นิดหน่อยบอกว่าเนี่ยคุณช่วยเช็คหน่อยดีว่านิตยสารของเราเนี่ยมีคนที่เดินผ่านแล้วมองหยุดมองนิตยสารของเราเนี่ยเป็นคนประเทศอะไรบ้าง เป็นคนอายุเท่าไหร่บ้าง เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายมันเก็บฐานข้อมูลได้ไหมไม่ได้ถูกปะจะเก็บได้ก็ต่อเมื่อเราต้องสมัครสมาชิกถูกไหมเพราะฉะนั้นโลกเปลี่ยนไปแล้ว โลกเปลี่ยนไปแล้วอย่างสิ้นเชิง แม้แต่อะไรหลาย ๆ อย่างก็ตาม เพราะฉะนั้นคุณต้องเปลี่ยนพฤติกรรมที่จะคิดเอาเองว่าลูกค้าของคุณเป็นใคร ให้มาดูก่อนว่าลูกค้าของคุณเป็นใครแล้วค่อยต่อยอดต่อเก็ตไหมเมืองก็เหมือนกันนิดหน่อยมีคนกลุ่มใหญ่อยู่ที่กรุงเทพมหานคร 60,000 กว่าคน มีคนอยู่ที่เชียงใหม่ 7,000 มีคนอยู่ที่นนท์ชลบุรีรองลงมาแล้วก็มีเวียงจันทร์ด้วยเวียงจันทร์นี่เป็นแทบจะเป็น top fan ของนิดหน่อยเลยเวียงจันทร์นี่คือเช็ค insight ก่อนเช็คก่อนว่าลูกค้าที่คุณมีอยู่ฐานแฟนที่คุณกำลังแก้ปัญหาเขาอยู่เนี่ยเป็นใครถ้าคุณยังไม่รู้มันยากมากที่จะไปต่ออย่างเงี้ยนิดหน่อยรู้แล้วนิดหน่อยก็รู้แล้วอ๋อโอเคงั้นต้องทำที่แก้ปัญหาคนตรงกลุ่มนี้อย่างยกตัวอย่างคนที่อายุ 25-44 เนี่ยส่วนใหญ่เขาทำอะไรกันเขากำลังเริ่มต้นธุรกิจอ่ะเขากำลังเริ่มสร้างชีวิตอ่ะเขากำลังเริ่มสร้างตัวสิ่งที่นิดหน่อยกำลังสอนคือการเริ่มทำธุรกิจถูกต้องถูกไหมมันก็ตรงกลุ่มอยู่แล้วถ้าสมมุติว่านิดหน่อยจะไปที่กลุ่ม 18-24 ถ้าสมมุติว่ากลุ่มส่วนใหญ่ของนิดหน่อยคือ 18-24 สมมุตินะนิดหน่อยก็จะสอนเขาเรื่องหาตัวเองเข้าใจไหมแต่พอดีว่าของนิดหน่อยกลุ่มใหญ่คือตรงนี้เราเลยต่อยอดจากสิ่งที่เรามีถัดมา ข้อ 2 แล้วทำยังไงให้คอนเทนต์ตรงกลุ่มก็เหมือนเมื่อกี้ที่หน่อยยกตัวอย่างไปว่าอย่างเช่นอันนี้หน่อยมีกลุ่ม 25-44 นี่หน่อยก็ควรทำคลิปที่มันแก้ปัญหาคนกลุ่มนี้แต่อีกอันนึงคือแล้วถ้าเราทำไปแล้วเหมือนสมมุตินะยกตัวอย่างเช่นคุณดูหนังสือพิมพ์หน้านี้ที่นิดหน่อยลง ad โฆษณาไว้แล้วประเด็นคือนิดหน่อยบอกว่าบางคนอ่ะแค่เปิดหน้านั้นค้างไว้แค่3วินาทีก็แปลว่าสนใจแล้วนะเหมือนหน้า feed ของเราเนี่ยเวลาคุณเลื่อน feed นะนิดหน่อยจะบอกเวลาคุณเลื่อน feed Facebook คุณจะเลื่อนอย่างเงี้ยคุณเลื่อนไปเรื่อยๆเลื่อนไปเรื่อยๆในแบบเร็วมากเสี้ยววิถ้าอันไหนที่คุณหยุดดูแปลว่าได้ความสนใจจากคุณนะแปลว่าคุณสนใจแล้วนะเข้าใจป่ะพอแปลว่าคุณสนใจปุ๊บทำไงนี่ไหนจะไปตามหาคนที่หยุดดู magazine ได้ไหมถ้าสมมตินะสมมติเราเป็นร้านหนังสือแล้วก็มีหนังสือพิมพ์แล้วเราก็ลงโฆษณาไปในหน้าหนังสือพิมพ์นิดหน่อยบอกว่าหาคนที่หยุดหน้านั้นให้หน่อย1วิทั่วประเทศหรือหาคนที่หยุดดูหน้าสินค้าของเราว่า3วิทั่วประเทศเอาคนกลุ่มนั้นมาให้หน่อยเพราะถือว่าสนใจเราแล้วนิดหน่อยถามหน่อยว่าหนังสือพิมพ์ทำได้ไหมหรือแม้แต่ดู ad ในทีวีดูวิดีโอโฆษณาในทีวีมีอันไหนบ้างนิดหน่อยบอกกลับไปหาให้หน่อยคนที่ตั้งใจดูเรา15วิกลับไปหาคนนั้นมาให้หน่อยแล้วส่งข้อมูลกลับมาบอกที่ช่องมีไหมไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยแต่ก่อนเราทำการตลาดได้ทางเดียวคือ mass และมากที่สุดทำให้เห็นมากที่สุดทำให้ยิ่งใหญ่มากที่สุดเสียค่าการตลาดเยอะที่สุดนั่นคือการตลาดที่ดีแต่ทุกวันนี้ไม่ใช่เราไอ้ที่นี่หน่อยพูดว่าไหนไปหาคนที่มองโฆษณานิดหน่อย3วินาทีให้หน่อยไปหาคนที่ดูวิดีโอนิดหน่อย15วินาทีให้หน่อยแต่ถ้า Facebook ทำได้จะสอนอันนี้เลยข้อตรงนี้เลือกคนที่ใช่แล้วยิงกลับไปที่คนนั้นนี่คือวิธีที่กำลังจะทำให้คุณยิงกลับไปที่คนที่สนใจคุณอย่าไปเสียเวลากับคนที่ไม่ใช่จำไว้โอเคป่ะ <laughs> ถ้าคุณไปเสียเวลาให้คนที่ไม่ใช่ดูอยู่นั่นแหละเขาไม่สนใจคุณอ่ะด่าคุณแล้วบ้างไฮคุณแล้วบ้างยังไปตื้อเขาอยู่นั่นแหละทำไมไม่เอาเวลามาสนับสนุนกับคนที่ใช่เข้าใจไหมแก้ปัญหาต่อหรือช่วยเขาต่อกับคนที่เลือกคุณแค่นั้นเองอันดับต่อไป2ข้อแรกบอกว่าศึกษาลูกค้าของคุณแล้วแก้ปัญหาให้เขาทำคลิปคอนเทนต์ทำเนื้อหาคอนเทนต์ที่แก้ปัญหาให้กับคนที่สนับสนุนคุณอย่าไปเสียเวลาแก้ปัญหาให้กับคนที่ไม่ใช่โอเคไหมจากนั้นมาตรงนี้ ขวาบนสุดเครื่องหมายสามเหลี่ยมตรงนี้ติ๊กแล้วเลือกจัดการโฆษณาเลยติ๊กแล้วเลือกจัดการโฆษณาคุณก็จะเข้ามาที่หน้า ad เลือกอันนี้นะจัดการโฆษณาเลือกอันนี้คุณก็จะเข้ามาที่หน้า ad นู่นนี่จากนั้นพอเข้ามาปุ๊บรอเนี่ยมันก็จะขึ้นบัญชีก็คลิกที่หน้าบัญชีของตัวเองแล้วก็เลือกมาที่ตรงนี้ ข้างล่างเป็นรูปบ้านซ้ายบนสุดจะเป็นรูปบ้านใช่ไหมให้เลือกตรงที่มันมีจุดเยอะๆจุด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 เหมือนปุ่มโทรศัพท์แล้วก็เลือกมาที่กลุ่มเป้าหมายเห็นป่ะ แล้วก็กลุ่มเป้าหมายพอคลิกที่กลุ่มเป้าหมายปุ๊บจะเจอหน้านี้ จะเจอหน้านี้อย่างอันนี้นิดหน่อยเคยทำไว้แล้วพอเราเข้ามาสู่ที่หน้ากลุ่มเป้าหมายถัดมากดสร้างกลุ่มเป้าหมาย สร้างกลุ่มเป้าหมายนะ แล้วเลือกกลุ่มเป้าหมายแบบกำหนดเองเลือกกลุ่มเป้าหมายแบบกำหนดเองปุ๊บเราจะเข้ามาสู่หน้านี้ นี่สร้างกลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเองแล้วเลือก วิดีโอ จากนั้น เรากำลังจะเข้าสู่กระบวนการที่บอกคุณว่าสมมุตินิดหน่อยทำคลิปไปแล้วเยอะมากมีคลิปหนึ่งคนดูเยอะมากเยอะมากในที่นี้ไม่ต้องเทียบกับใครเทียบกับคลิปที่ตัวเองเคยทำมาโอเคไหมนี่เป็นข้อหนึ่งที่อยากจะพูดมากเลยก็คือเวลาคุณจะทำแล้วบางคนนะบอกทำเพจมานานมากเลยค่ะคุณนิดหน่อยแต่ไม่ปังสักทีคำหนึ่งที่หน่อยจะชอบถามก็คือแล้วปังไม่ปังเนี่ยคุณเทียบกับใครคุณเทียบกับนิดหน่อยเหรอทั้งที่หน่อยทำมาแล้ว4 ปีอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นปังไม่ปังเทียบกับตัวเองจากวันแรกว่าคุณเติบโตขึ้นไหมคุณดีขึ้นไหมคุณก้าวกระโดดขึ้นไหมไม่ต้องเทียบกับคนที่เขาทำได้อยู่แล้วเพราะว่าสตาร์ทเราไม่เหมือนกันแล้วนั่นน่ะเป็นสิ่งที่จะทำให้คุณท้อง่ายถ้าเราเอาตัวเองไปเทียบกับคนอื่นจากนั้นกลับมาต่อพอมาสร้างกลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเองแล้วสร้างแล้วใช่ไหม เราจะมีให้คุณเลือกว่าการมีส่วนร่วมให้คลิกเลย คลิก ใน iPad จะบอกว่าผู้ที่เคยรับชมวิดีโอของคุณนานอย่างน้อย 3 วินาที ผู้ที่เคยชมวิดีโอของคุณอย่างน้อย 10 วินาที ถ้าสนใจสุดๆ อันนี้คำนี้ Facebook แนะนำมาเองเลยก็คือบอกว่า 15 วินาทีถือว่าสนใจคุณมากๆแล้ว บางคนบอกนิดหน่อยรู้ได้ไงว่า Facebook นิดหน่อยคุยกับ Facebook คือนิดหน่อยยิง ad มาตั้งแต่ 4 ปีที่แล้วไง ก็เหมือนเป็นลูกค้าที่เขา support แล้ว จะมีคนมาคุยเรื่องการตลาดทุกเดือน แล้วนิดหน่อยก็จะถามข้อมูลอะไรอยู่แล้ว เพราะเราเป็นคนสอน ก็จะได้ข้อมูลที่เจ๋งๆตลอด เพราะฉะนั้นอันนี้ดีที่สุด 15 วินาที คือสนใจสินค้าของคุณแล้ว แต่คุณต้องมีวิดีโอนะ ในกรณีนี้เนี่ยคือบางคนไปดูไลฟ์ที่แล้วก็ได้ที่หน่อยสอนเรื่องทำคอนเทนต์ทำวิดีโอที่คนสนใจในตัวคุณ 15 วินาทีนี้ถือว่าเยอะมากนะ คุณรู้ไหมปกติคุณเลื่อนหน้าฟีดอ่ะมันเร็วมากเลย หยุด 3 วิอ่ะบางทียังถือว่าขอบพระคุณอ่ะเข้าใจปะ3 วินะคุณต้องสนใจแล้วนะ ถ้าคุณมีเวลาคุณก็จะดูจนจบ หรือถ้าคุณชอบจริงๆ คุณก็จะดูต่อ แต่ 15 วินาทีนี้ Facebook ว่าเขาสนใจคุณมากแล้ว งั้นกลุ่มคนนี้โอเค อาจจะเป็นลูกค้าคุณได้ ก็กดเลยเลือกชมวิดีโออย่างน้อย 15 วินาที จากนั้นเลือกวิดีโอเรามาเลือกวิดีโอ กัน คือนี่เนี่ยก็จะมีเพจเยอะมากก็เลือกเพจตัวเองเลือกเพจของเราเสร็จปุ๊บ แล้วก็ดูเลื่อนดูว่าเฮ้ยคลิปไหนคนดูเยอะสุดคลิปไหนดีเราก็มาเลือกสมมติคลิปมีคลิปไวรัลอันใหม่นี่ไม่มีคนมีความสุขคนไหนทำแบบนี้เห็นไหม300,000เลยจำนวนที่รับชม 390,000 ก็เลือกคลิปนี้อันนี้คุณก็ไปเลือกเอาในกรณีที่เป็นวิดีโอนั้นเกี่ยวกับสินค้าคุณพูดกับคอร์สของคุณหรือสินค้าคุณก็คลิกดูอันนั้นแล้วเลือกได้หลายอันบางคนอาจจะเลือกหลายวิดีโอเลยก็ได้ที่มันเกี่ยวข้องกันคุณก็เลือกได้หลายอันพอเสร็จปุ๊บเลือกวิดีโอเสร็จคุณมากดตรงนี้เห็นไหมเราเลือกวิดีโอกี่อันก็ได้เราก็จะเลือกมาพอเลือกมาปุ๊บกดยืนยัน กดยืนยันแล้วก็พิมพ์ชื่อกลุ่มเป้าหมายอันนี้เป็น trick ที่หน่อยสอนให้กับนักเรียนทุกคอร์สว่าเวลาทำอะไรพิมพ์ไปอย่างละเอียดอันนี้คุณต้องพิมพ์เลยว่ากรองคลิปคนที่ดูสนใจ product นี้จำนวน15วินาทีพิมพ์แบบนี้เลยนะเพราะนิดหน่อยเคยนิสัยเสียมาแล้วถึงบอกไงว่าคอร์สของนิดหน่อยนิดหน่อยบอกหมดว่าอันไหน work อันไหนไม่ work เพราะนิดหน่อยทำมาหมดแล้วแล้วรู้ว่าไหนมันพลาดแล้วสำคัญแล้วที่คุณไม่ควรพลาดอย่างเรื่องง่ายๆแบบนี้แต่ก่อนนิดหน่อยชอบพิมพ์1 1 2 3 1 2 3 4อีกวันหนึ่ง1 2 3 4 5แล้ววันที่จะเอามันมาใช้จริงๆไม่รู้ว่ามันคืออะไร1นี่คืออะไรวะ1 2 3คืออะไรวะเป็นปัญหาคุณจะต้องทำงานหลายรอบถ้าอย่างนั้นอะพอไม่รู้ว่ากำหนดอะไรไว้บันทึกอะไรไว้ก็ต้องมานั่งทำใหม่อีกแล้วพวกนี้มันใช้เวลา Facebook จะใช้เวลาไปหาคนที่เคยดู15วินาทีให้เราประมาณครึ่งชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงเราก็ไม่สามารถรันได้เลยเพราะฉะนั้นเขียนให้ละเอียดไปเลยตรงนี้ว่าเป็นคนดูเท่าไหร่อะไรยังไงจากนั้นกดสร้างกลุ่มเป้าหมาย เขียนชื่อเสร็จกดสร้างกลุ่มเป้าหมายคุณก็จะได้มาเป็นแบบนี้กลุ่มเป้าหมายที่บันทึกไว้ขนาดกี่คนแล้วคุณก็ยิงอาจจะยิง product เลยก็ได้หรือยิงคลิปของคุณมาที่กลุ่มนี้เลย get ไหมมีคนบอกว่าครูเปิดคอร์สสอนยิง ad ในราคาพันต้นคอร์สนี่ไหนไม่มีพันต้นนะคะถ้าพันต้นอ่ะเอาฟรีไปเลยดีกว่าคุณรู้ไหมว่าคอร์ส ad ทั้งตลาดอ่ะนี่หน่อยเช็คมาหมดแล้วทุกอันตั้งแต่หลักร้อยไปถึงหลักหลายหมื่นบางอันอะคอร์สแบบพันกว่าบาทจริงอะแต่นิดหน่อยสอนฟรียังเยอะกว่าเลยกล้าพูดเลยเพราะเช็คมาแล้วจริงๆ <laughs> อันนี้ get ไหมพอเข้าใจไหมพอคุณได้กลุ่มเป้าหมายมาแล้วมันจะบันทึกไว้แบบนี้แล้วตอนที่คุณจะเอาไปใช้ง่ายมากตอนที่คุณจะเอาไปใช้ เดี๋ยวเราเลือกตัวจัดการโฆษณากลับไปที่ตัวจัดการโฆษณา เราก็กดสร้างโฆษณาของคุณปกติเลย แล้วก็เนี่ยคุณดูนะคุณเข้ามาที่หน้าเพจอันนี้เหมือนไลฟ์ครั้งที่แล้วนี่หน่อยก็สอนไปและกลุ่มเป้าหมายที่เรากำหนดกันไว้อะเรามาพิมพ์อันนี้ที่เราจำชื่อไว้ได้เนี่ยจะมีเห็นไหมรอบสด Bootcamp 2ไอ้ที่เรา save เป็นกลุ่มเป้าหมายไว้เราก็คลิกเลือกเลยแล้วอย่างอื่นไม่ต้องเลือกเลยเพราะเราเอาคนกลุ่มนี้มาแล้วต่อไปก็แค่ไปเลือกวิดีโอแล้วแค่นี้นะคุณจะเดี๋ยวนี้หน่อยเขียนสรุปให้ฟัง ก็คือสรุปอันดับแรกคุณเช็ค insight ก่อน1เขาเรียกว่าอะไรเช็คลูกค้า ที่ใช่เช็คลูกค้าที่ใช่ก็คือเข้าไปที่ Insight Facebook ย้อนกลับไปดูพอเจอกลุ่มลูกค้าของคุณทำคอนเทนต์ที่แก้ปัญหาถ้าคนไม่รู้คอนเทนต์คืออะไรไปดูไลฟ์ก่อนหน้านี้คอนเทนต์ที่แค่แก้ปัญหาลูกค้ากลุ่มนี้เนี่ย ทำที่แก้ปัญหาลูกค้ากลุ่มนี้ก่อนบางคนบอกโอ๊ยกลุ่มนั้นน้อยไปอ่ะครูถ้ากลุ่มนี้ยังแก้ไม่ได้ไม่ต้องพูดถึงกลุ่มอื่นกลุ่มอื่นก็แก้ไม่ได้เหมือนกัน <laughs> เพราะถ้าฐานแฟนของคุณแล้วคุณยังแก้เขาไม่ได้เนี่ยไม่ต้องพูดถึงคนที่ไม่รู้จักคุณ 3พอทำคอนเทนต์ที่ใช่แล้วคนที่ใช่ตรงเนี้ยเขาอาจจะแชร์ไปก็ได้เขาอาจจะแชร์ไปต่อแชร์ต่อแชร์แชร์แชร์ไปปุ๊บนั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมคุณต้องทำคอนเทนต์ที่ใช่เพื่อให้คนที่ใช่แชร์แล้วแชร์นี่คือการตลาดที่ ฟรีไม่ต้องเสียตังค์เข้าใจยังแล้วคอนเทนต์ตรงนี้ remarketing remarketing คือศัพท์ที่คุณเข้าใจง่ายกว่านั้นก็คือไปหาคนที่ใช่คนนั้นอีกบางคนบอกคนที่ใช่ตรงนี้ของคุณที่เขามาไลฟ์เพจคุณเขาอาจจะดูคลิปคุณแค่ดูปัดๆไปหรือบางคนก็ไม่ได้ดูหรือบางคนก็ดู15วิเอาเลือกคนที่ใช่กว่านั้นอีกคนที่ใช่กว่าเดิมที่ดู15วิขึ้นก็ที่ทำเมื่อกี้ที่ไป เอาคน15วิกลับมาอีกรอบนึงเพราะอันนี้เขาต้องสนใจเรามากๆแล้วเขาต้องเกือบรักเราแล้วอะแอบชอบแล้วอะเข้าใจปะ <laughs> ต้องเป็นในลักษณะที่แอบชอบแล้วอะคุณจะทำคอนเทนต์ที่ให้กับคนที่แอบชอบหรือว่าให้กับคนที่ไม่ชอบคุณเลยอะก็ต้องทำคอนเทนต์ให้กับคนที่เขาสนใจคุณอะพอเสร็จข้อ4พอทำ marketing ให้กับคนที่แอบชอบคุณทำไมต้องใช้คำว่าแอบชอบมันเข้าใจง่ายดีก็คืออาจจะยังไม่ได้ชอบมากแต่ก็โอเคสนใจให้เวลาคุณอยู่จากนั้นทำอีกอันนึงทำคอนเทนต์อันนี้อาจจะเพื่อขายหรือเพื่อโปรโมทซ้ำหรือเพื่อโปรโมทอะไรก็แล้วแต่ให้กับคนกลุ่มนี้คุณว่าคนที่แอบชอบคุณเนี่ยจะสนใจสินค้าของคุณมากกว่าคนที่อาจจะแค่รู้จักเป็นแค่คนรู้จักคุณว่าคนไหนสนใจคุณมากกว่ากันอันนี้เป็นคนรู้จักคนรู้จักกับคนที่แอบชอบใครจะสนใจคุณมากกว่ากันคนที่แอบชอบดิเพราะฉะนั้นก็ต้องยิงกลับไปที่คนที่แอบชอบก่อนคนนี้ค่อยว่ากันโอเคยังเข้าใจภาพรวมทั้งหมดนี้หรือยังแล้วพูดแบบนี้เข้าใจกว่าไหมนี่คือกระบวนการที่ง่ายมากคุณจะไม่เสียเงินฟรีเพราะอะไรคนที่กองมาที่15วิเนี่ยก็จะสมมตินะสมมติคนที่ใช่มี 100,000 คน 100,000 คนคูณกับ 0.1 บาทคุณต้องใช้เงิน 10,000 บาทสมมุติคุณต้องใช้เงิน 10,000 บาทแต่คนที่ใช่อาจจะเหลือแค่ 10,000 คน 10,000 คน 0.1 บาทคุณจะเสียเงินแค่ 1,000 บาทถูกกว่าแล้วมีโอกาสซื้อมากกว่ามันจะง่ายเลยคุณจะไม่เสียเงินทิ้งแล้วแถมถ้าเขาไม่ซื้อคุณในเมื่อเขาแอบชอบอยู่แล้วอะคุณมีสิทธิ์ทำให้เขารักได้เลยนะถ้าคุณยิงไปที่คนที่สนใจคุณอยู่แล้วแต่คนที่ไม่รู้จักจะมาชอบคุณไหมเนี่ยถามหน่อยต้องใช้ความพยายามกันพอสมควรแล้วก็ใช้เงินเยอะด้วยเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะทำคอนเทนต์สมมติคุณทำคอนเทนต์ขึ้นมาอันนึงบางคนบอกแต่เรายังไม่มีฐานแฟนเลยค่ะถ้าคุณยังไม่มีฐานแฟนคุณต้องทำคอนเทนต์ที่แก้ปัญหาให้ใครสักคนที่คุณอยากจะแก้ปัญหาคนที่คุณอยากแก้ พอแก้ปุ๊บเขาก็จะมาไลค์คุณก็จะได้คนไลค์แต่ตอนนี้เราจะยิงไปให้กับคนที่ไม่รู้จักใช่ไหมคือ Facebook เนี่ยนิดหน่อยบอกเลยนะถ้าคุณไม่ยิง ad หรือถ้าคุณไม่แชร์ไปในกลุ่มถ้าคุณไม่แชร์ไปในเฟซส่วนตัวไม่มีใครเห็นไม่เหมือน10ปีที่แล้วไม่เหมือน5ปีที่แล้วทุกวันนี้ถ้าคุณไม่แชร์คุณไม่ยิง ad คุณไม่แชร์ลงกลุ่มไม่มีใครเห็นเพจคุณถ้าคุณทำคอนเทนต์แก้ปัญหาแล้วยิง ad แล้วคนเนี้ยมาไลค์คนนี้ต้องสนใจคุณพอสมควรจากที่เป็นคนไม่เคยรู้จักกันจะเริ่มเป็นคนรู้จักพอเป็นคนรู้จักต่อไปเป็นหน้าที่คุณที่จะทำให้เขาชอบที่จะทำให้เขารักแล้วที่จะทำให้เขาซื้อสินค้าคุณเข้าใจไหมแต่ดีที่สุดทำให้เขามาไลค์ก่อนแล้วใช้กระบวนการเมื่อกี้ที่หน่อยบอกก็คือได้คอนเทนต์อันนี้มาแล้วทำคอนเทนต์อีกอันนึงคอนเทนต์ที่2คอนเทนต์ที่3เพื่อยิงกลับไป แล้วก็ยิงกลับมาคนบอกเริ่มงง <laughs> มันก็ไม่ได้มีอะไรก็คือคุณทำหลายอันแล้วก็ยิงกลับไปกลับมามันอาจจะลึกนิดนึงนะแต่ว่ามันดีที่สุดแล้วมันเป็นการตลาดที่ดีที่สุดจำไว้ว่า Facebook Ad เนี่ยยิ่งคุณยิ่งรู้ลึกจริงๆ Facebook Ad ทำได้มากกว่านี้อีกนะบางคนอาจจะบอกเฮ้ยแค่นี้ basic ใช่แต่คนที่ยิงไม่เป็นเลยอันนี้เขาก็ไม่รู้ประเด็นคือนิดหน่อยไม่ได้มาสอนเทพอะ <laughs> ไม่ได้มาสอนคนที่เทพอยู่แล้วนิดหน่อยต้องการสอนคนที่ยิงไม่เป็นเลย ให้เขาทำได้แล้วทำได้ลึกในแบบที่มันควรจะเป็นที่นิดหน่อยบอกนิดหน่อยเรียนมาทั้งตลาดหนึ่งก็อัปเดตข้อมูลด้วยแต่เรียนเพื่อที่จะรู้ด้วยมีอะไรที่เขาสอนแล้วมันไม่จำเป็นนิดหน่อยก็จะเอาออกนิดหน่อยจะเลือกเฉพาะอันที่ใช่เท่านั้นแล้วนั่นเป็นเหตุผลที่หน่อยเปิดคอร์ส ad 2 วันในราคาที่ถูกมาก2 วันแล้วได้คอร์สออนไลน์ด้วยแล้วคอร์สออนไลน์ของนิดหน่อยเนี่ยนิดหน่อยก็เพิ่งรู้ว่าในนั้นอ่ะมันมีโบนัสที่ไลฟ์ถ้าคุณอยากไลฟ์แบบเนี้ยไลฟ์แบบที่นิดหน่อยใช้กล้องเอา iPad ขึ้นหรือเขียน iPad บนอากาศที่หลายๆคนชอบมีอยู่ในนั้นด้วย ใน Digital Marketing มีโบนัสสอนทำไลฟ์แบบนี้ด้วยอันนี้ก็แถมไปสำหรับใครที่ลงอ๋อแล้วก็แจ้งด้วยว่าใครที่ลง Facebook 2 วันที่จะได้คอร์สออนไลน์ใช่ไหมนิดหน่อยจะให้ทีมงานดึงเข้ากลุ่มเพื่อที่นิดหน่อยจะบอกวิธีการเซตและว่าจะต้องทำยังไงบ้างเพื่อให้เราไปเรียนวันนั้นแล้วไม่เสียเวลาตอนเซตเครื่องแล้วก็อันนี้2วันแล้วก็อีกอันนึงคือสำหรับใครที่ลงคอร์สนะแจ้งไว้เลยในนี้คนที่เขียนกลุ่มเป้าหมายนิดหน่อยจะให้คุณเขียนว่าคุณทำธุรกิจอะไรเหมือน consult เบาๆเลยอะคุณทำธุรกิจอะไรแล้วเดี๋ยวนี้หน่อยจะช่วยคิดกลุ่มเป้าหมายให้ด้วยว่าคุณควรจะยิงใครแล้วก็จะเช็คเพจคุณเบื้องต้นด้วยแล้วเพราะบางทีบางคนบอกเอ้ยยิง ad ไม่ได้ผลเลยบางทีมันไม่ใช่เพราะ ad อย่างเดียวนะมันเพราะคอนเทนต์ที่คุณทำมามันไม่ได้ผลถึงบอกว่าทำไมต้อง2วันเพราะนิดหน่อยไม่ได้มาสอนคุณแค่จับปุ่มยิง ad แต่นิดหน่อยต้องทำให้คุณเข้าใจด้วยว่าคอนเทนต์ที่ดีแล้วที่คนอยากที่จะแชร์คนอยากที่จะซื้อเนี่ยมันเป็นยังไงทุกอย่างการขายมันไม่ได้มีองค์ประกอบเดียวที่ ad มันต้องดีมาตั้งแต่ต้นแล้วอันนั้นน่ะสำคัญมากเหมือนที่นิดหน่อยโตแบบเร็วมากช่วงหลังหนึ่งเพราะ ad ไม่ใช่เพราะใส่เงินเยอะนิดหน่อยใส่เงินน้อยมากแต่มันถูกต้องอ่ะมันเป็นกลุ่มที่ถูกต้องอ่ะอันนั้นน่ะสำคัญกว่าเป็นลูกค้าที่ใช่แล้วก็ใช่เข้าไปอีกน่าจะเหลือตอนนี้เหลืออีกไม่กี่ที่เร็วมากเลยนิดหน่อยเพิ่งโปรโมทเมื่อไปวันที่2วันที่3วันนี้ผ่านมาแค่อาทิตย์เดียวน่าจะเกือบเหลืออีกแค่ 6-7 ที่อ่ะสำหรับรอบสดวันที่29 30 สิงหาสอนแบบเต็มมากก็คือ 10:30 ถึง 5:30 เลย แล้วก็คอร์สออนไลน์ในคอร์สออนไลน์ก็จะมีเรื่อง Facebook Ad คอร์สออนไลน์ Facebook Ad บวกไลฟ์สอนทำไลฟ์แบบนี้ด้วยมันมีอยู่ในนั้นก็เป็นโบนัสพวกคุณก็ได้โบนัสนี้ไปแล้วก็มีกลุ่ม Facebook สำหรับ consult เล็กๆให้ก็คือเราจะดูก่อนว่าคุณทำเพจอะไรจะได้ช่วย guideline ว่ากลุ่มเป้าหมายคุณควรจะเป็นกลุ่มไหนก่อนโอเคไหมแล้วก็ถ้าใครที่ไม่สะดวกเรียนรอบสดไม่สะดวกรอบสดมีเป็นออนไลน์ 0% 10 เดือน SCB กับ KBank แต่ถ้าใครที่ลงเป็นออนไลน์คอร์สออนไลน์อย่างเดียวไม่สะดวกรอบสดได้ไลน์ด้วยอันนี้คุ้มมากเต็มแล้วเต็มเลยตอนนี้เหลือแค่ประมาณน่าจะ 6-7 ที่เท่านั้นจำไว้วิธีการยิง ad ไม่ได้เกี่ยวว่าคุณใช้เครื่องมือมันครบแค่ไหนมันต้องมีแค่เครื่องมือบางอันที่มันใช้ได้ผลจริงๆใช้อันนั้นก็พอและแต่ต้องรู้จักเข้าใจธุรกิจของคุณก่อนอันแรกคือต้องเข้าใจธุรกิจของคุณก่อนพอเข้าใจธุรกิจของคุณแล้วรู้ว่าลูกค้าคือใครแล้วแก้ปัญหาให้กับคนคนนั้นแค่นั้นเองแล้วก็ไอตัว ad เนี่ยเป็นตัวขยายให้กับคนที่คุณต้องการแก้ปัญหาเขาได้แก้ปัญหามากขึ้นแค่นั้นแล้วประเด็นก็คือถ้าคุณขายไม่ได้มันไม่ใช่เพราะว่าบางทีเนี่ยเหมือนนิดหน่อยเนี่ยวันนี้เพิ่งซื้อเสื้อมาแล้วโอ้โหชอบมากเลยถูกใจมากเลยบางอันไปซื้ออันที่แบบแพงกว่านี้ก็ยังไม่ได้ถูกใจเท่านี้แต่ประเด็นก็คือนิดหน่อยไม่เคยเห็นเขาอะมันไม่ใช่ความผิดของลูกค้าด้วยนะแต่มันเพราะคุณไม่ทำให้เขาเห็นอะเนี่ยวันนี้พอซื้อมาตัวหนึ่งถูกใจมากกลับไปซื้ออีกประมาณ7ตัว <laughs> กลับไปซื้ออีก7ตัวเพราะอ้าวทำไมเพิ่งเห็นร้านนี้โหซื้อเสื้อแบบพลาดมาเยอะมากมันกลายเป็นว่าเราไม่เคยเห็นเขาแล้วทำไมเราไม่เคยเห็นเขาเพราะเขาไม่ได้ทำการตลาดมาโดนเราเราก็ไปซื้อเสื้อทิ้งเสื้อขว้างมาซะเยอะเข้าใจไหมคืออารมณ์ของคุณเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นคุณถึงเวลาแล้วที่จะทำให้ลูกค้าคุณเห็นของที่เขาต้องการจากคุณสักทีอ่ะไม่ให้เขาไปเสียเงินทิ้งขว้างอยู่ตั้งนานอ่ะมันเป็น feel แบบนี้เลยเพราะฉะนั้นหน้าที่ของคุณคือทำให้เขาเห็น แล้วแก้ปัญหาเขาให้ได้